สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้การจะมาอัปเดตสถานการณ์โควิด-19 ที่ประเทศอังกฤษเนาะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้นะคะ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกเลยเนาะ คือเป็นอะไรที่ต้องบันทึกเอาไว้นะคะ การก็เลยอยากจะมาอัปเดตดูเก็บไว้นะคะ เกิดว่าแล้วก็ให้เพื่อนๆได้รับรู้ด้วยเนาะว่าประเทศอังกฤษเขามีมาตรการยังไงในการควบคุมหรือการดูแลในช่วงที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนาะ ก็ณวันนี้นะคะ วันที่การทำวิดีโอเนี่ย ก็คือวันที่ 23 เมษายน 2020 เนาะ ปีคริสตศักราช ก็ณตอนนี้นะคะ UK ประเทศอังกฤษเนี่ยเนาะ อยู่ติดอันดับที่ 10 อันดับที่ 6 ของโลกนะคะ คือผู้เสียชีวิตนะผู้ติดเชื้อนะคะ อยู่ที่อันดับที่ 6 ของโลกเลย แล้วก็ผู้รับเชื้อเนี่ยจำนวนผู้รับเชื้อนี่อยู่ที่ประมาณ 130,000 กว่าคนนะคะ แล้วก็ผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 18,000 กว่าคน ซึ่งก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ แล้วก็คือผู้ที่ติดเชื้อนะคะ นี่คือแบบคนสำคัญของประเทศอังกฤษก็เยอะเหมือนกันนะคะ ที่ติดเชื้อนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเจ้าชายชาลนะคะ ซึ่งท่านก็ได้ติดเชื้อโควิดเหมือนกันแล้วก็แต่ว่าก็คือรักษาตัวที่บ้านแล้วตอนนี้ท่านก็อาการดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือนายกนะคะ นายกบอริสของประเทศนายกของประเทศอังกฤษเนี่ยค่ะ ก็คือท่านก็ติดเชื้อนะคะ รักษาตัวอยู่ที่บ้าน 10 วันเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าต้องรถฉุกเฉินต้องมารับไปนะคะ แล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็แต่ตอนนี้นะคะท่านก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว แล้วก็มาพักฟื้นตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ก็แล้วก็มีคนสำคัญทางการเมืองเยอะแยะหลายคนนะคะที่ติดเชื้อนะคะ ก็สถานการณ์ที่เขาประกาศนะคะ ที่นายกประกาศให้ล็อกดาวน์นะคะ ประกาศว่าให้อยู่ที่บ้านนะคะ ซึ่งก็ตอนนี้เป็นอาทิตย์ที่ 4 แล้วนะคะ ตอนแรกเขาประกาศคือแค่ 3 อาทิตย์ก่อนนะคะ เพื่อดูเหตุการณ์ แล้วตอนนี้เขาก็บอกว่าเพิ่มไปอีก 3 อาทิตย์นะคะ ซึ่งตอนนี้เข้าอาทิตย์ที่ 4 แล้ว ก็ตอนแรกเลยนะคะ ช่วงแรกเลยเขาก็มีการงดทุกอย่างนะคะ เช่นงดกิจกรรมแบบว่างดแบบว่ากิจกรรมชุมนุมกันอย่างคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยกิจกรรมที่ต้องพบปะผู้คนอย่างโรงหนังอะไรเงี้ยไปดูหนัง หรือว่าเป็นประเภทร้านอาหาร หรือโรงแรม หรือเป็นยิมที่ออกกำลังกายอะไรเงี้ยทุกอย่างก็คืองดหมด แล้วก็โรงเรียนนะคะ ปิดโรงเรียนด้วยนะคะ นี่คือช่วงแรกๆเลย แล้วก็ออกกฎมาว่า ทุกคนต้องอยู่บ้านนะคะ ทุกคนต้องอยู่บ้าน สามารถออกจากบ้านได้ในกรณีที่ 1นะคะ คือ ออกไปทำงานนะคะ แต่คนที่สำหรับคนที่ไม่สามารถที่จะทำงานที่บ้านได้เนาะ แล้วก็ส่วนคนที่สามารถที่ทำงานที่บ้านได้ก็ทำงานที่บ้านไปนะคะ คนที่ไม่สามารถทำงานที่บ้านได้ก็ออกไปทำงานได้ แต่ว่าก็คือต้อง ดูแลตัวเองเนาะ รักษาระยะห่างจาก ผู้คนอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่คนที่อยู่บ้านเดียวกันนะคะ คืออย่างเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้อง รักษาระยะห่างประมาณ 2 เมตรนะคะ คือไม่อยู่ใกล้กัน ในระยะห่าง 2 เมตรนะคะ นี่คือไปทำงานเนาะ แล้วอันที่2ก็คือช้อปปิ้งนะคะ ช้อปปิ้งนี่คือว่า ซื้อกับข้าว ซื้อในของที่จำเป็นนะคะ คือ essential need ก็คือพวก อาหาร ยารักษาโรคอะไรพวกนี้ค่ะ คือของที่จำเป็นจริงๆนะคะ แล้วก็ออกไปให้น้อยที่สุดนะคะ คือพยายามเหมือนกับว่า พยายามอยู่บ้านให้มากที่สุด คือออกไปให้น้อยที่สุด คืออย่างสำหรับการนะคะ ก็ คิดว่าการออกไปอย่างน้อยนะคะ ก็คือ 2 อาทิตย์ออกไปครั้งหนึ่งนะคะ หรือไม่ก็บางคนก็อาจจะอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าทำได้เนาะ เขาก็ประมาณนั้นนะคะ คือ พยายามอยู่บ้านให้ได้มากที่สุด พยายามออกให้น้อยที่สุดว่างั้นเถอะ เนาะ อย่างที่2 แล้วก็อย่างที่3ก็คือเหมือนกับว่าความจำเป็นที่ต้องออกไปอย่างเช่น ออกไปหาหมออะไรเงี้ย หรือไม่ก็ออกไปช่วยเหลือคนแก่ ช่วยเหลือคนที่ไม่สามารถ ดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ย คือแบบ ออกไปช่วยซื้อของให้เขาอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ซึ่งก็ เพราะว่าเขาประกาศนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าสำหรับคนแก่ผู้สูงอายุอะไรเงี้ย แล้วก็คนที่มีโรค ประจำตัว บางโรคนะคะ แล้วก็คนท้อง พวกนี้คือให้กักตัวไปยาวไปเลย 12 อาทิตย์นะคะ คือยาวไปเลย ก็คือคนพวกนี้ก็คือต้องการความช่วยเหลือ จากคนอื่นนะคะ อย่างเช่นว่าคือต้องไปซื้อของให้บางคนคือ ออกจากบ้านไม่ได้นะคะ คนแก่ก็คือเราก็ต้องออกไปช่วยเหลือนะคะ ซื้อของซื้ออะไรให้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราสามารถทำได้เนาะ แล้วก็อย่างที่4ก็คือออกกำลังกายนะคะ ก็คือรัฐบาลเขาประกาศว่าให้ เราสามารถออกจากบ้านได้เพื่อไปออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายก็คือเดินออกไปจากบ้านนะคะ ออกไปเดินอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ออกไปวิ่ง หรือไม่ก็ออกไป ขี่จักรยานอะไรเงี้ย คือออกไปออกกำลังกายได้วันละครั้งนะคะ ซึ่งเราออกไปข้างนอกแล้วเราก็ต้องออกจากบ้านเราไปใช่ไหม เราก็ต้องรักษาระยะห่าง ถ้าเราเจอคนอื่นที่ไม่ใช่บ้านเดียวกันนะคะ คือคนที่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ย ก็ออกไปก็เดินด้วยกันได้ปกติธรรมดาเนาะ แต่ว่า ถ้าเราไปเจอคนอื่นที่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน อย่างเจอ คนข้างนอกนะคะ ก็คือเราก็ต้องแบบทิ้งระยะห่างเนาะประมาณ 2 เมตร ไม่เดินใกล้กัน ไม่เดินเข้าหากันอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่ง ก็คือทั้งหมดนี้คือเราสามารถทำได้นะคะในช่วงระยะเวลาที่ กักตัวเนาะเราเนี่ยแหละคือสามารถทำได้ ซึ่ง แล้วก็การก็จะมาอัปเดตด้วยว่าการช่วยเหลือ ของรัฐบาลที่นี่เขาสามารถช่วยเหลือเขาช่วยเหลืออะไรเราบ้าง ซึ่งการได้บอกไปแล้วหรือเปล่าเนาะเมื่อกี้ว่า อย่างโรงแรม ร้านอาหารที่มีคนชุมนุมกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ คือต้องปิดไปเลยเนาะ ลูกสาวมาอีกละ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Say bye bye มามีมามีทำวิดีโออยู่ลูก มามีทำวิดีโออยู่ลูก ไปหา daddy ไป
Behind Daddy.
ไปหา daddy ข้างล่างไป ทำอะไรล่ะลูก ทำอะไรคะ bye bye <laughs> มาต่อนะคะ <laughs> ก็นะคะ ต่อจากเมื่อกี้เนาะก็คือว่าการช่วยเหลือของรัฐบาลนะซึ่งการก็ได้บอกไปแล้วว่า อะไรนะร้านอาหารโรงแรมหรือสถานที่ต่างๆที่ปิดไปเนาะก็คือว่า ก็หมายถึงว่าคือไม่ได้ทำงานนะคะอย่าง คือคนที่ไม่ได้ทำงานเนาะว่ารัฐบาลเขาช่วยเหลืออย่างไรบ้างเพราะว่ารายได้เขาก็จะขาดไปในส่วนนี้เนาะก็คือรัฐบาลเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าคือที่ทำงานต้องปิดเพราะว่าเหตุการณ์นี้นะคะเขาก็จะจ่ายให้ 80% ของรายได้ต่อเดือนที่เราได้นะคะก็คือคนที่ไม่สามารถ ทำงานได้ที่ทำงานปิดอย่างนู้นอย่างนี้นะคะรัฐบาลเขาก็จะจ่ายให้ในส่วนนี้เนาะ ซึ่งการก็คิดว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะก็คือว่าเพราะว่า 80% นะคะแล้วเราไม่ต้องออกไม่ต้องไปทำงานเราก็อยู่บ้านทำนู่นทำนี่ไปอะไรอย่างเงี้ยนะก็ถือว่า <laughs> โชคดีนะคะเพราะว่าคือบางคนตกงานนี่ก็คือไม่ได้อะไรเลยนะคะถ้าตกงานเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่า ในส่วนนี้เหมือนกับว่าเราพักงานไปสักพักหนึ่งนะคะแล้วเราก็ยังได้รายได้ 80% นะคะในส่วนนี้ก็ยังถือว่ายังโอเคอยู่ถ้าเทียบกับหลายๆประเทศนะคะซึ่งก็ไม่รู้ว่าแต่ละประเทศเขาเป็นยังไงนะคะแต่ที่อังกฤษก็คือถือว่าโชคดีนะคะที่เขารัฐบาลเขาช่วยในส่วนนี้นะคะ สำหรับการนะคะที่ทำงานนะคะการไม่สามารถทำงานที่บ้านได้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วยังไม่รู้ว่าการทำงานอะไรเนาะก็เดี๋ยวการจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างบนเนาะเดี๋ยวก็เข้าไปดูได้เนาะก็ เนาะที่ทำงานการไม่สามารถทำงานที่บ้านได้การก็ต้องไปทำงานที่ทำงาน แต่ว่าเขาจัดระเบียบที่ทำงานก็คือว่าเขาจัดแบ่งออกไป2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็ประมาณ6คนนะคะอีกกลุ่มหนึ่งก็6คนเหมือนกันคือเท่ากันนะคะ2กลุ่มแล้วก็คือสลับกันทำงานนะคะคือกลุ่มหนึ่งไปทำงานอาทิตย์นี้แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็หยุดงานนะคะแล้วพออาทิตย์ที่2กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็ไปทำคือและอีกกลุ่มที่ทำไปอาทิตย์แรกก็หยุดคือเหมือนกับว่าทำอาทิตย์หนึ่งแล้วหยุดอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ทำอาทิตย์หนึ่งหยุดอาทิตย์หนึ่งสลับกันไปอย่างนี้นะคะแล้วที่ทำงานเขาก็จ่ายเต็มนะคะในช่วงที่เราหยุดงานไปอาทิตย์ที่เราหยุดนะคะก็ถือว่าโอเคยังโอเคอยู่นะคะคือเรายังได้รับเต็มแล้ว เรายังได้พักผ่อนด้วย ก็ไม่ได้พักผ่อนหรอกค่ะก็ต้องดูลูกอยู่นะคะ <laughs> เพราะว่าเด็กๆเขาปิดเทอมนะคะแล้วตอนนี้เด็กก็อย่างจัสมินนี่เรียนอยู่ป.1 เนี่ยก็มีงานให้ทำมีการบ้านมีอะไรให้ทำนะคะ ซึ่งเราก็ต้องคอยสอนคอยบอกนะคะอยู่ก็คือว่าอยู่บ้านเราก็ ไม่ค่อยได้พักเท่าไหร่เนาะ ก็นั่นแหละค่ะก็คือสิ่งที่ ความช่วยเหลือของรัฐบาลที่นี่นะคะซึ่งการคิดว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะดูแลดีนะคะก็แล้ว ในส่วนของการรักษาพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเอาเป็นว่าการจะมาอัปเดตในวิดีโอหน้าเนาะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะคะเพราะว่ามีการได้ยินคือการ เห็น ในอินเทอร์เน็ตนะคะในเน็ตว่ามีการดราม่าเนาะเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลที่นี่นะคะซึ่งการก็อยากจะพูดในส่วนนั้นเหมือนกันนะคะจากประสบการณ์ของตัวเองว่าการรักษาที่นี่เป็นยังไงอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวไงก็จะมาอัปเดตในส่วนนั้นอาทิตย์หน้าแล้วก็ ในส่วนของการช้อปปิ้งที่นี่นะคะคือซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งค่อนข้างที่จะ คือเปลี่ยนแปลงมากนะคะจากเมื่อก่อนนะคะซึ่งการก็อยากจะอัปเดตในส่วนนี้เหมือนกันเก็บเอาไว้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวยังไงก็จะมาอัปเดตในรอบหน้าแล้วกันเนาะ <laughs> ก็รอบนี้ก็จะมาอัปเดตเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระยะเวลาที่ผ่านมาแค่นี้ค่ะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวการก็ขอลาไปก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวก็มาอัปเดตในวิดีโอหน้ามาเจอกันใหม่นะคะในวิดีโอถัดไปเนาะยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะสวัสดีค่ะ